หลวงพ่อปาน ท่านมีความกตัญญูกตเวทีกับแม่ท่านมาก เมื่อพูดถึงเรื่องของแม่ท่าน บรรดาลูกหลานทั้งหลาย ก็เลยจะเอาเรื่องแม่ของท่านมาพูดให้ฟัง เพราะมีเรื่องอยู่นิดเดียว มาเล่าต่อกันฟังเลย ถึงแม้จะเป็นเรื่องเข้ามาอายุมากแล้ว ประมาณ 30 หรือ 40 ปีแล้ว ใกล้จะ 40 แม่ท่านตาย แต่มันจะข้ามตอนไปบ้างก็ช่างมันเถอะ จะได้ไม่เอาไปคั่นกับเรื่องอื่นเข้า คือว่าหลวงพ่อปาน ท่านมีความกตัญญูกตเวทีกับแม่ท่านมาก ทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหละ พ่อก็ดี แม่ก็ดี เวลาป่วยท่านไม่ยอมให้อยู่ที่บ้าน ท่านจะมารักษาตัวอยู่ที่วัด ให้นอนในกุฏิท่าน ผ้านุ่งแม่ของท่าน ท่านซักเอง ท่านเอาผ้านุ่งของแม่ไปตากไว้บนขื่อ ไอ้ขื่อบ้านนี่มันสูงนะลูกหลาน มันสูงกว่าหัวคนนะ เวลาเดินไปเดินมา หัวคนก็ต้องลอดขื่อ แต่ผ้านุ่งแม่ของท่าน ท่านไปตากไว้บนขื่อ เวลาแม่ท่านลุกไม่ถนัด ท่านก็อุ้มลุกขึ้นนั่ง ถึงได้บอกว่าแม่ท่านเป็นผู้หญิง แต่เวลานั้นท่านเป็นพระ มีคนหลายคนเขามาตำหนิท่าน ผู้หญิงเขาติว่า คุณปาน โยมแม่ของคุณน่ะเป็นผู้หญิง ผ้านุ่งจะไปตากบนขื่อ ซักผ้านุ่งแม่เอง อุ้มลุกอุ้มนั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอย่างนี้ แม่จะบาป ท่านก็เลยตอบว่า พระพุทธเจ้าท่านว่าไม่มีบาปนี่ พระพุทธเจ้าท่านว่าดีนี่ ท่านก็ตอบกับคนพูดว่า เวลานี้ไม่ใช่คนแล้ว ฉันเป็นพระ พอฉันมาเป็นพระ ฉันเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระพุทธเจ้าผู้เป็นพ่อว่าไม่บาป เป็นความดี ฉันก็เลยทำตามท่านนะสิ หากว่าฉันจะทำตามคนอื่นพูด ก็ชื่อว่าฉันไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ฉันทำตามคำของพระพุทธเจ้า ชื่อว่าฉันไม่เชื่อคนอื่น หากว่าฉันเป็นฆราวาส ฉันจะเชื่อชาวบ้าน แต่ว่าเวลานี้ฉันเป็นพระ ฉันต้องเชื่อพระพุทธเจ้า เมื่อเขาสงสัยก็ถามว่า พระพุทธเจ้าเทศไว้ที่ไหน ว่าอย่างไร ท่านก็บอกว่า พระพุทธเจ้าเทศไว้ในพระไตรปิฎกมีอยู่ แต่ว่าถ้าจะหาให้ง่าย จงไปหาในพระธรรมบท แล้วดูเรื่องราวในเรื่องของทศชาติ คือเรื่องของสุวรรณสามก็ได้ แล้วท่านเลยกล่าวเอาไว้ เรื่องของพระที่พระพุทธเจ้า กล่าวไว้ในธรรมบท คำว่าธรรมบทนี้คือบทที่กล่าวถึงธรรม บทแปลว่า ถึง เรื่องที่เข้าถึงธรรม เข้าถึงความดี ธรรมคือสิ่งที่คงสภาพและทรงไว้ซึ่งความดี เรียกกันว่าธรรม ถ้าจะแยกออกไปก็แยกเป็นกุศลธรรม อกุศลธรรม ถ้ากุศลธรรมเป็นฝ่ายความฉลาด ความดี อกุศลธรรมก็เป็นฝ่ายธรรมฝ่ายชั่ว หากเรียกกันว่า ธรรมเฉยๆ ก็ต้องหมายความกันว่า ความดีเฉยๆ หมายเอาความดีโดยเฉพาะกัน แล้วก็นำเรื่องราวของพระลูกเศรษฐี ที่ปรากฏในธรรมบทมาเล่าให้ฟังว่า ในครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้ากำลังประกาศพระศาสนา ในตอนนั้นปรากฏว่ามีลูกเศรษฐีคนหนึ่ง ฟังเทศของพระพุทธเจ้า แล้วก็มีความเลื่อมใส อยากจะบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า พ่อแม่ก็มีลูกคนเดียว มีทรัพย์ตั้ง160โกฏ เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ เวลาเขาต้องการจะบวช เมื่อไม่ให้เขาบวช เขาก็นอนเฉย ไม่กินข้าวปลาอาหาร ไปเอาเพื่อนมาปลอบยังไงก็ไม่ยอมฟัง แกบอกว่าสิ่งที่แกต้องการมีอย่างเดียว คือการบวช ถ้าแกไม่ได้บวช แกจะตาย แกจะนอนให้มันตายลงไปตรงนี้แหละ บรรดาเพื่อนทั้งหลายก็มาบอกมหาเศรษฐีผัวเมีย บอกว่า คุณพ่อคุณแม่ อย่าฝืนใจเลยครับ ลูกชายของคุณพ่อคุณแม่นะ เคยเป็นลูกมหาเศรษฐี เป็นคนมีทรัพย์ มีความปรารถนาสมหวังอยู่เสมอ การบวชในพระพุทธศาสนามีความลำบากมาก เวลาได้ข้าวปลาอาหาร เวลาจะกิน ต้องไปขอชาวบ้าน เขาต้องการข้าวร้อน อาจจะได้ข้าวเย็น ต้องการข้าวเย็น อาจจะได้ข้าวร้อน ต้องการอาหารเปรี้ยว อาจจะได้หวาน ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมไม่เป็นไปตามความประสงค์ ไม่เหมือนอยู่เป็นฆราวาส ถ้าแกไปโดนความลำบากแบบนั้น ทนไม่ไหว แกก็สึกออกมาเอง และอย่างน้อยถึงแม้ว่าแกจะไม่สึก แกก็ยังมีชีวิตอยู่ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นหน้า ถ้าขืนใจแบบนี้ แกตายแน่ แกไม่ยอมกินอะไรทั้งหมด บรรดาเพื่อนๆมาแนะนำ ท่านมหาเศรษฐีสองคน ตายายเห็นชอบก็เลยยอมให้บวช เมื่อพ่อแม่ยอมให้บวช แกก็ลุกจากที่นอน กินข้าวปลาอาหาร กราบพ่อกราบแม่ ลาพ่อลาแม่ แล้วก็ไปบวชในสำนักพระพุทธเจ้า เฉพาะต่อหน้าพระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์เอง เมื่อบวชแล้วท่านเรียนกรรมฐานถึงขั้นอรหันตผล ท่านลาพระพุทธเจ้าไปจำพรรษาในป่าลึก สมัยก่อนเขาปฏิบัติกันอย่างนี้นะลูกหลาน เขาถามความเข้าใจว่า การรักษาจิตใจในขั้นต้นทำอย่างไร ขั้นกลางทำอย่างไร ขั้นสุดท้ายทำอย่างไร ถึงจะจบอรหันตผล ถามถึงความเข้าใจ แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้สอนนาน ท่านสอนเดียวเดียว อย่างมากก็ชั่วโมงเดียว ไม่งั้นก็ไม่ถึงชั่วโมง เขาพูดกันแบบลัดๆย่อๆ ไม่ใช่มานั่งท่องแบบร้อยเล่มพันเล่ม อย่างสมัยปัจจุบัน ไอ้แบบที่ฉันท่องๆนี่แหละ เฉพาะที่ท่อง ฉันก็แบกไม่ไหว แล้วที่ดูก็จำอีกต่างหาก อย่างนี้เรียกว่า เรียนเลยตำรามันมากไป เลยเอาดีไม่ได้ สมัยพระพุทธเจ้าท่านสอนกันประเดี๋ยวเดียว ไม่ได้สอนนาน สร้างความเข้าใจกับบุคคลผู้ฟัง เมื่อท่านลูกเศรษฐีฟังเข้าใจ แล้วก็ลาพระพุทธเจ้า ไปจำพรรษาในป่าเจริญสมณธรรม แต่ว่าก่อนเข้าพรรษา มีพระที่ไปข้างหลังไปจำพรรษาในป่าเดียวกับท่าน ท่านก็ถามว่า ท่านมาจากไหน พระก็บอกว่ามาจากเมืองสาวัตถี ท่านก็ถามว่ารู้จักมหาเศรษฐีพ่อแม่ท่านไหม แต่ท่านไม่บอกว่าพ่อแม่ท่าน ถามว่าท่านรู้จักมหาเศรษฐีสองตายายชื่อนั้นไหม พระก็บอกว่ารู้จัก ท่านก็ถามว่าทั้งสองมีความสุขดีหรือ พระก็บอกว่าไม่มีความสุขแล้วเวลานี้ ได้ยินข่าวว่าลูกชายออกบวช ข้าทาสชายหญิงในบ้าน มันก็ลักขโมย แกเป็นคนแก่สองคน หูตาไม่ค่อยดี ทรัพย์สินในบ้านก็หมด คนที่กู้หนี้ยืมสินไปก็โกงหมด ไม่มีใครชำระหนี้ บ้านช่องถูกเผาหมด เวลานี้เป็นขอทานถือกระเบื้อง นั่งอยู่ฝาเรือน พระองค์พอรู้ข่าวว่าพ่อแม่ไม่มีความสุข พรรษานั้นทั้งพรรษาเจริญฌานไม่ได้ อย่าว่าแต่อรหันต์เลย คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ คิดถึงว่าถ้าเราไม่บวช พ่อแม่ก็คงไม่ทุกข์อย่างนี้ อาศัยมีจิตกังวลท่านเลยไม่มีความสุข ในเมื่อไม่มีความสุข ความกังวลมันเกิดขึ้น สมาธิมันก็ไม่เกิด ปัญญามันก็ไม่เกิด นี่แหละ บรรดาลูกหลานฟังไว้ เวลาเจริญสมาธิ หมายความว่าทำสมถกรรมฐานให้เกิดก็ดี เจริญวิปัสสนาญาณก็ดี ต้องตัดกังวลเสียให้หมด เวลาที่เราจะใคร่ครวญ ตัดกังวลทุกอย่างเสียให้หมด อะไรที่ยังทำไม่เสร็จทำให้มันเสร็จ อย่าให้มันค้างไว้ ถ้ามันค้างไว้ ถ้าจิตเป็นกังวล ผลมันก็ไม่เกิด พอเวลาออกพรรษาท่านก็กลับมา เมื่อกลับมาก็ตั้งใจว่าจะไปหาใครก่อน ไปถึงทางสามแพร่ง ทางข้างซ้ายไปหาพระพุทธเจ้า ทางข้างขวาไปหาพ่อแม่ แต่พอคิดว่าเวลานี้เราเป็นพุทธสาวก เราควรจะไปหาพระพุทธเจ้าก่อน เมื่อไปถึงสำนักพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงเทศน์เรื่องกตัญญูกตเวที เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านคงรู้ ไม่ใช่ท่านไม่รู้ แต่ท่านไม่บอก ท่านก็เทศน์เรื่องกตัญญูกตเวที ว่าบิดามารดาเป็นผู้มีคุณสูง คนเราจะสนองคุณบิดามารดาให้เต็มที่ เอาพ่อมาวางไว้บนบ่าขวา เอาแม่มาวางไว้บนบ่าซ้าย ให้พ่อแม่ ขี้เยี่ยวบนนั้น นอนบนนั้น สมมุติเอาว่าถ้าจะทำได้จนกระทั่งตลอดชีวิต จะชื่อว่าเป็นการทดแทนบุญคุณพ่อแม่ให้ครบถ้วนนะ ยังไม่ได้ ยังไม่เท่าความดีที่พ่อแม่มีอยู่ ความดีที่พ่อแม่มีอยู่นั้นเกินกว่านั้นมาก จะเอาความดีเท่านั้นไปเทียบกับความดีของพ่อแม่ไม่ได้ เว้นไว้แต่ว่าบุคคลใด ถ้าพ่อแม่มีความทุกข์หาความสุขเสมอสนองท่าน ถ้าท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิกลับใจ ให้เป็นสัมมาทิฏฐิ ปฏิบัติถูกต้องตามทำนองคลองธรรม คือมีแดนสวรรค์มีแดนพรหม มีแดนนิพพานเป็นที่ไป และหากว่าท่านเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่แล้ว เป็นคนใจบุญสุนทาน ก็สนับสนุนบุญทานของท่านให้ยิ่งขึ้นไป ท่านเป็นโลกียชน ก็นำท่านให้เป็นโลกุตระ คือนำท่านให้เป็นพระโสดา สกิทาคา อนาคา อรหันต์ ถ้าทำได้อย่างนี้ เชื่อว่าความดีที่สนองใกล้เคียงกับความดีของพ่อแม่ นี่ถ้าไม่ได้บอกว่าใช้ให้หมดนะ ท่านบอกใช้ได้ ใกล้เคียงกับความดีของพ่อแม่ที่มีอยู่ พระองค์นั้นฟังแล้วก็ชื่นใจ เมื่อพระพุทธเจ้าเทศจบ ก็ลา บอกว่าจะไปเยี่ยมพ่อแม่ พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต เมื่อไปเห็นพ่อแม่อยู่ในสภาพนั่งขอทานอยู่ก็เข้าไปหา ทีแรกพ่อแม่จำไม่ได้ ก็บอกชื่อบอกเสียง บอกว่า ฉันน่าเป็นลูกของพ่อแม่ เวลานี้ทราบว่าพ่อแม่ไม่มีความสุข จะมาหาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พ่อแม่ก็บอกว่าเจ้าเป็นพระ จะมาหาเลี้ยงพ่อแม่ได้อย่างไร ท่านก็บอกว่าทำได้ กิจที่พึงทำได้ ก็พาพ่อแม่เข้าไปอยู่ป่าละเมาะใกล้ๆบ้านปลูกโรงเรือนเล็กๆให้อยู่ เวลาเช้าท่านก็บิณฑบาต เมื่อได้ข้าวปลาอาหารมาก็ให้พ่อแม่กินก่อน ถ้าพ่อแม่กินเหลือท่านก็ได้ฉัน ถ้าไม่เหลือท่านก็ไม่ได้ฉัน ได้ผ้าใหม่มาท่านก็ทำลายสีเสีย ทำให้เป็นสีเขียวสีแดง แล้วก็เอาไปให้พ่อแม่นุ่งห่ม ท่านทำอย่างนี้จนอาการซูบผอมลงไปมาก ต่อมาพระสมัยนั้นท่านได้ยินข่าวว่า ท่านก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่า พระองค์นี้ประจบฆราวาส ทำตนไม่สมควรกับความเป็นพระ เอาข้าวมาให้คนกินก่อน ตัวกินทีหลัง ได้ผ้าใหม่มาเอาไปให้คนแก่นุ่ง ตัวเองเอาผ้าของคนแก่มานุ่งแทน พระพุทธเจ้าเมื่อได้ทรงทราบก็รับสั่งให้พระองค์นั้นเข้าเฝ้า เมื่อพระองค์นั้นเข้าเฝ้าแล้ว พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่า ภิกษุ เธอทำอย่างนั้นหรือ ท่านก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเป็นความจริง ทำอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ถามว่า ตาแก่สองคนตายายนั้นเป็นใคร ท่านก็บอกว่า เป็นพ่อเป็นแม่พระพุทธเจ้าข้า พ่อแม่ของข้าพระพุทธเจ้าเอง ข้าพระพุทธเจ้าเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ พระพุทธเจ้าบอกว่า แม้ เธอทำอย่างนั้น นี่มันทำถูกแล้ว ทำดีแล้ว ทำถูกแล้ว ยกมือขึ้นทุ่มหัวศีรษะ พนมมืออย่างเราพนมขึ้นเหนือศีรษะว่า สาธุ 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 สาธุแปลว่าดีแล้ว ที่ทำดีแล้วอันนี้ตถาคตไม่ห้าม ทำได้ อนุญาต เธอมีความกตัญญูรู้คุณคนดีมาก และมีกตเวทิตาตอบแทนคุณท่าน เธอทำอย่างฉันสมัยเป็นพระโพธิสัตว์มีนามว่าสุวรรณ แล้วพระพุทธเจ้าก็นำเรื่องของสุวรรณสามมาเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ไม่ขอเล่า ลูกหลานที่รัก ถ้าเล่าเรื่องสุวรรณสาม 3 เดือนก็คงไม่จบหรอก หลวงพ่อปานท่านบอกว่าเอาเรื่องขึ้นมาโต้กับเขา พอโต้แล้ว คนคัดค้านก็ถอยหลังกรูด เท่าที่ท่านประคบประหงมพ่อแม่ของท่านนั้น หาว่าทำผิด ไปซักเสื้อผ้าผู้หญิง เอาเสื้อผ้าผู้หญิงไปตากบนขื่อ อุ้มผู้หญิงลุก อุ้มผู้หญิงลั่ง เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเอง ป้อนข้าวเอง หาว่าทำผิด พระทำผิดประเพณี พอโดนเรื่องนี้ ถอยหลังกรูดยอมแพ้ยกมือขอขมาท่าน ท่านเลยบอกว่า เรื่องขอขมาท่านไม่ถูกหรอก ธรรมะนี่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า เรื่องส่วนตัวของท่านไม่มีหรอก ท่านทำตามแบบตามฉบับของพระพุทธเจ้า แล้วคนที่คัดค้านนั่นเป็นการค้านธรรมะของพระพุทธเจ้า การขอขมาต้องไปขอขมาต่อพระพุทธรูปในโบสถ์โน่น มันถึงจะพ้น ขอขมากับท่านไม่พ้นอีกต่างหาก กลัวตกนรก ก็เลยต้องไปขอขมากับพระพุทธรูปในโบสถ์ แล้วพระพุทธรูปว่ายังไง ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน นี่แค่มาเล่าให้ลูกหลานฟัง แต่ว่าการปฏิบัติของท่านนะ ท่านมีความกตัญญูกตเวทีจริงๆ แล้วก็มีความห่วงใยในด้านบุพการีของท่านดีมาก หมายความว่าในฐานะท่านเป็นผู้ใหญ่ เวลาอยู่กับท่าน เวลาฉันข้าว ท่านเดินตรวจกับข้าวก่อน วงไหนถ้าพร่องไป ท่านจะแบ่งให้ครบถ้วน แม้แต่ลูกเด็กเล็กแดงก็เหมือนกัน นี่ในฐานะท่านเป็นบุพการี คนในวัดทั้งหมด ท่านมีความเมตตา ท่านมีทานบารมีสูง เป็นบุพการีอย่างสูง เป็นสาธารณประโยชน์ที่หายาก